สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้อยู่กับคุณครูไอซ์
และคุณครูปุ๋ย
กับหน่วยการเรียนรู้
ผักและผลไม้
ผักและผลไม้ เด็กๆชอบกินผักกันหรือเปล่าคะ แล้วผักที่เด็กๆชอบกินมีอะไรบ้างเอ่ย ว้าว เยอะมากๆเลยค่ะครูปุ๋ย เด็กๆชอบกินผักกันมากๆเลย วันนี้นะคะครูไอซ์กับครูปุ๋ยนะคะ ก็จะมีตัวอย่างผักมาให้เด็กๆดู เพราะผักนะคะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ เริ่มจากอะไรดีคะครูปุ๋ย
เริ่มจากสีก่อนค่ะครูไอซ์
ว้าว ผักแต่ละอันก็สีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แล้วผักมีสีอะไรบ้างล่ะคะครูปุ๋ย
ค่ะ เริ่มจากสีแดงนะคะ มีอะไรบ้างคะครูไอซ์
สีแดงก็จะมีนี่เลยค่ะเด็กๆ มะเขือเทศค่ะ
ค่ะ ต่อไปคือสีเหลืองค่ะ
สีเหลืองก็เช่น ฟักทองนั่นเองค่ะเด็ก
ค่ะ สีเขียวค่ะ
ๆ สีเขียวก็เช่นคะน้า ผักบุ้งนั่นเองค่ะ
และสีขาวค่ะ
สีขาวก็คือหัวไชเท้า นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสีส้มนี่ค่ะครูปุ๋ยก็คือแครอทนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆว่าผักมีตั้งหลายสีเลย วันนี้นะคะ คุณครูไอซ์และคุณครูปุ๋ยก็จะพาเด็กๆไปเก็บผักที่สวนผักของโรงเรียนเรากันค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่ามีผักอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วตามครูไอซ์กับครูปุ๋ยมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะเด็กๆ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสวนผักของโรงเรียนเราแล้วค่ะ สวนผักของโรงเรียนเรามีอะไรบ้างคะเด็กๆ ดูสิคะเนี่ย อืม มีอะไรคะครูปุ๋ย
แครอทค่ะ
แล้วก็
มะเขือเทศ
แล้วก็
หัวไชเท้าค่ะเด็กๆ
ว้าว มีทั้งแครอท มะเขือเทศ แล้วก็หัวไชเท้าเลย เด็กๆดูสิคะว่าสามชนิดนี้นะคะ แตกต่างกันตรงไหนบ้าง อย่างแรกเลยก็คือสีนั่นเองค่ะเด็กๆ แครอทมีสีอะไรคะครูปุ๋ย
สีส้มค่ะเด็กๆ
สีส้ม มะเขือเทศเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีแดงค่ะ
แล้วหัวไชเท้าล่ะคะ
หัวไชเท้านะคะ ก็มีสีขาวค่ะ
ใช่ค่ะ นอกจากสีแล้วนะคะ รูปร่างลักษณะก็ยังไม่เหมือนกันค่ะเด็กๆ ดูสิคะว่าแครอทจะมีความเป็นทรงรีนะคะ แหลมๆแบบนี้เลยเหมือนกับหัวไชเท้า แต่ว่ามะเขือเทศนะคะ เป็นทรงอะไรคะครูปุ๋ย
ทรงกลมค่ะเด็กๆ
ใช่ค่ะ ผักนะคะก็จะมีทั้งทรงรีแล้วก็ทรงกลมนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ รสชาติก็ยังต่างกันด้วยค่ะครูปุ๋ย มาค่ะ เรามาเก็บผักไปฝากเพื่อนๆกันดีกว่าค่ะเด็กๆ นี่ เด็กๆก็อย่าลืมรับประทานผักกันเยอะๆนะคะ หมดแล้วค่ะเด็กๆ ไปกันเลย ต่อไปนะคะ เด็กๆ เราก็มาเรียนรู้กันเรื่องประเภทของผักกันดีกว่าค่ะ ผักมีกี่ประเภทคะครูปุ๋ย
ค่ะ ผักมีทั้งหมด ห้า ประเภทนะคะ หนึ่งนะคะ ก็คือผักที่เรารับประทานใบนะคะ ก็จะมีคะน้า ผักกาด หรือว่าผักบุ้งนะคะ สองนะคะ ก็คือผักที่เรารับประทานผลนั่นเองค่ะ ก็จะมีมะเขือเทศ ฟักทอง หรือว่าแตงกวาค่ะ
ใช่ค่ะ ต่อไปสามนะคะ ก็คือผักที่เรารับประทานรากค่ะ เช่น แครอท หัวไชเท้า สี่นะคะ ก็คือผักที่เรารับประทานลำต้นค่ะ คือหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองค่ะเด็กๆ และห้านะคะ ผักที่เรารับประทานดอก เช่น กะหล่ำดอก บรอกโคลีนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าผักเนี่ยมีตั้งห้าประเภท แบ่งตามการรับประทานเลยค่ะเด็กๆ
ต่อไปเราไปดูส่วนประกอบของผักกันเลยค่ะ
สำหรับส่วนประกอบของผักนะคะ วันนี้คุณครูเลือกต้นมะเขือมาให้เด็กๆศึกษาส่วนประกอบของผักกัน เพราะว่าต้นมะเขือนะคะ มีส่วนประกอบครบทุกส่วนเลย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ส่วนประกอบแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบแรกนะคะก็คือ รากนั่นเองค่ะเด็กๆ รากนะคะจะอยู่ในใต้ดินค่ะ ซึ่งหน้าตานะคะก็จะแตกต่างกันออกไป เช่นรากของแครอทนะคะ ก็คือส่วนที่เรารับประทานก็จะใหญ่ๆนั่นเอง ต่อมาก็คือลำต้นค่ะเด็กๆ มีหน้าที่ชูขึ้นมา เพื่อให้กิ่งกับใบแล้วก็ดอกอยู่ได้นั่นเองค่ะ ส่วนที่เรากินลำต้นนะคะ ก็เช่นหน่อไม้ฝรั่งใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะก็คือใบค่ะ ใบ ผักส่วนใหญ่นะคะ ก็มักจะรับประทานใบเป็นหลักนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะน้า ผักบุ้ง ผักกาดขาวนั่นเองค่ะ ใบนะคะก็จะอยู่ข้างบนดินแบบนี้เลย ต่อมานะคะก็คือดอกนั่นเองค่ะ ดอกของแต่ละต้นนะคะ ก็จะมีสีมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ดอกนะคะจะเกิดขึ้นมาก่อนออกผลนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือผลค่ะ ผลนะคะก็จะพัฒนามาจากดอกนั่นเองค่ะ ผลของผักแต่ละชนิดก็จะแตกต่างกันออกไป ผักที่กินผลนะคะก็เช่นมะเขือเทศ แตงกวา ฟักทองค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้ส่วนประกอบของผักกันไปหมดแล้ว ต่อไปนะคะครูไอซ์กับครูปุ๋ยก็จะมาบอกเด็กๆเกี่ยวกับประโยชน์ของผักนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมเอ่ยว่าผักที่เด็กๆรับประทานนะคะ มีประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ของผักนะคะ ผักนะคะมีกากใยสูงนะคะ ช่วยให้เด็กๆนะคะ ขับถ่ายคล่องค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผักยังช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าผักนะคะเป็นพืชที่มีวิตามินนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆก็เลยควรรับประทานผักเยอะๆนะคะ จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เรามาเรียนรู้วิธีรับประทานผักกันค่ะเด็กๆ ผักแต่ละชนิดนะคะ เราควรนำมาล้างให้สะอาดก่อนรับประทานค่ะเด็กๆ เพราะว่าผักนะคะ เราเก็บมาจากพื้นดินใช่ไหมคะ อาจจะมีสารพิษหรือว่าเชื้อโรคนั่นเองค่ะ ล้างหลังจากล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เด็กๆ ผักบางชนิดนะคะ ก็สามารถกินรับประทานได้เลย เช่น แครอท แตงกวา หรือว่าเมนูที่เป็นสลัดนะคะ ก็สามารถรับประทานดิบๆได้เลย ส่วนบางชนิดนะคะ ก็ควรนำไปผ่านความร้อนก่อนนั่นเองค่ะ เช่นในเมนูผัดผัก ต้มจืดนะคะ ที่ใส่ผักก็คือไปทำผักให้สุกนั่นเองค่ะ แล้วบางชนิดนะคะ ก็อาจจะต้องปอกเปลือกก่อน เช่น แครอทนะคะ อาจจะต้องขูดผิวเปลือกออกไปก่อน หรือว่าบางชนิดก็สามารถรับประทานได้เลย เช่นมะเขือเทศนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับรายงานวันนี้เป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการทำใบงานในหน่วยผักผลไม้นะคะ อย่างแรกเด็กๆก็ต้องเขียนชื่อ นามสกุล แล้วก็เลขที่ของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะนำผักหรือผลไม้นะคะ มาพิมพ์ภาพนะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีสีนะคะที่ใส่จานสีค่ะ พู่กันนะคะ แล้วก็แก้วน้ำที่ใส่น้ำนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ต้องใช้กระดาษทิชชู่นะคะ เด็กๆในการเช็ดทำความสะอาดค่ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผักค่ะเด็กๆ ผักนะคะ ผู้ปกครองอาจจะหั่นให้นะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาพิมพ์ภาพค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำสีนะคะ มาทาลงผักของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ทาบลงไปเลยค่ะ ซึ่งการทาสีนะคะ เราก็จะเลือกทาสีตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เราจะพิมพ์ภาพเป็นรูปอะไร สีอะไรก็ได้นะคะ ตามใจของเด็กๆเลยค่ะ สามารถตกแต่งให้สวยงามเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างคุณครูนะคะ คุณครูก็จะพิมพ์เป็นรูปดอกไม้นะคะ ซึ่งดอกไม้นะคะก็จะมีผีเสื้อด้วยค่ะ เราอาจจะใช้พู่กันนะคะ ในการวาดตกแต่งเพิ่มเติมให้สวยงามยิ่งขึ้นนะคะ เด็กๆ ผลงานที่เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ และสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมประเมินตัวเองด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ใบงานไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เรื่องราวของผักสนุกไหมคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไอซ์และคุณครูปุ๋ย ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ